วัสดีค่ะแม่ๆ น้องแบมมาอัปเดตนะคะ การที่มาอยู่ภูเก็ต 5 เดือนแล้วแม่แม่จ๋าเป็นยังไงบ้าง น้องแบมไม่เห็นอัปเดตรายงานให้พวกแม่ๆฟังเลย ก็คือทุกอย่างลงตัวดีค่ะแม่นะคะ ใกล้จะเข้าหน้า high season แล้วเนาะตุลาธันวามกรากุมภานะคะ น้องแบมก็ผ่านช่วงที่ low season มาก็ทำงานที่เดิมค่ะ ก็คือร้านยาภูเก็ตนะคะแม่ขาวันนี้นะคะน้องแบมเป็นวันหยุดนะคะ ก็ออกมาใช้ชีวิตนะคะ พาแม่ๆมาดูนะคะ อ่างเก็บน้ำภูเก็ตค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือทุกอย่างโอเคค่ะ happy ดีนะแม่นะ อาจจะมีช่วงทุลักทุเลนะ ฝนตกบ่อยเนาะภูเก็ต มันเป็นเมืองที่ฝนตกเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสนะคะ เป็นวันหยุดน้องแบมก็เลยพาออกมาใช้ชีวิตค่ะ แล้วใครที่อยากมาอยู่ภูเก็ตนะคะ น้องแบมแนะนำให้นะคะ เตรียมตัวก็คือ 1นะคะ หาความรู้แล้วก็ให้ได้ภาษาอังกฤษก็ดีค่ะ ถ้าเรามีได้ภาษาอังกฤษเราก็สามารถเลือกงานได้ค่ะแม่ขาส่งเรซูเม่ลงมาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเข้าไปในภูเก็ตหางานภูเก็ตอนะคะแม่ๆ แล้วก็ลองส่งเรซูเม่ทิ้งไว้ เพราะว่าช่วงหน้า high season นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวลงมาเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าที่ภูเก็ตมันจะมีทั้งเกาะพีพีเกาะไอแลนด์ ขี่ช้างนะคะ ให้อาหารสัตว์มันมีทุกอย่างเลย ที่สามารถให้ดึงดูดชาวต่างชาติได้นะคะ จะดำน้ำดูปะการังอย่างนี้ก็ได้ค่ะแม่ขาใครที่แบบว่าอยากออกมาใช้ชีวิตนะคะ อยากหา story ชีวิตนะคะ เก็บประสบการณ์ให้กับตัวเองมากขึ้น น้องแบมก็แนะนำให้หาวิชาชีพติดตัวมาก็ดีค่ะ อย่างเช่น ไปเรียนเกี่ยวกับการเสริมสวย ไปเรียนเกี่ยวกับการตัดผม ไปเรียนเกี่ยวกับการทำเล็บ หรือว่าไปหาวิชาชีพที่สามารถสร้างเงินได้ อย่างเช่นละนวดนะคะ ไปเอาใบนวดมาสัก 180 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นงานที่ภูเก็ตนะคะทุกคน มันจะเป็นงานเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับต่างชาติเกือบ100%งานที่ทำเกี่ยวกับต่างชาติคืออะไรน้องแบม ก็คือ 1 ก็คือเราจะคลุกคลีกับต่างชาตินะคะ 2 เราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ 3 เราต้องกล้าแสดงออกค่ะ ทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นมานะคะ มันอยู่ได้ก็คือด้านได้อายอดแม่นะคะ ช่วง high season ก็จะมีต่างชาติลงมาเยอะ แต่ว่าช่วงนี้มัน low season แต่ว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ถ้าใครอยากมาใช้ชีวิตหรือว่าอยากมีประสบการณ์ใหม่ๆ มีแผนที่จะลงมาใช้ชีวิตที่ภูเก็ตก็มาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ขอแค่วางแผนดีๆนะคะ ภูเก็ตเนี่ยการเดินทางก็จะลำบากหน่อย จะไม่เหมือนพัทยาหรือว่าเป็นเหมือนกรุงเทพ เพราะว่ารถสาธารณะมันน้อยค่ะแม่ แล้วก็ พยายามแบบหาข้อมูลเกี่ยวกับงานให้ได้เยอะๆ แล้วก็วิ่งหางานค่ะ งานไม่วิ่งหาเราแม่ เข้าไปในภูเก็ตอเข้าไปในพื้นที่หางานต่างๆนะคะ แล้วก็ส่งเรซูเม่ค้างไว้ ประสบการณ์ทุกอย่างที่แม่ๆมีนะคะกรอกใส่ให้หมดให้ยั้งค่ะ การที่แบมลงมาอยู่ภูเก็ตเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ทุกอย่างก็โอเคค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมแบมมีงานประจำแล้วก็มี passive income เข้าทุกเดือน แล้วก็วันหยุดเราก็มาใช้ชีวิต เพราะว่าภูเก็ตมันมีทั้งภูเขาแม่ มีทั้งทะเล มีทั้งอ่างเก็บน้ำมีทุกอย่างที่แบมคิดว่ามันดีสำหรับตัวหนู เพราะว่าหนูชอบธรรมชาติเนาะ แล้วก็มันคือการใช้ชีวิตนะคะ ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้แม่ ประสบการณ์ของแบมก็เพิ่มขึ้นในแต่ละช่วงอายุ 25 26 ก็ประสบการณ์ชีวิตก็เพิ่มขึ้นค่ะ มันอยู่ที่เราว่าเราจะมุ่งไปทางไหน ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเดินข้างเราหรือว่าไม่เดินข้างเรา อยู่ที่เราโฟกัส แล้วก็พัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้นะแม่นะ ส่วนที่แบมเจอมาเนี่ยทุกอย่างมันก็โอเค มันก็ successful สำหรับน้องนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนฟังนะคะ ออกมาใช้ชีวิตกันค่ะแม่ Have a good day.